สวัสดีครับโบส MASTER TIRES ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Champ ครับ ซึ่งเป็นรถคันแรกของที่ร้านเลยนะครับ หลังจากเปิดตัวมาได้ไม่นาน วันนี้ครับ ลูกค้ารับรถมาแล้วครับ ต้องการจัดทรงเปลี่ยนชุดล้อยางพร้อมยกนะครับสำหรับ Hilux Champ เนี่ยเป็นรถแพลตฟอร์มเดียวกับ Toyota Revo นะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยส่วนมากผู้ที่ออกมาเนี่ยก็จะเอามาใช้งานในลักษณะเชิงพาณิชย์ซะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น food truck หรือว่าการบรรทุกสิ่งของอเนกประสงค์นะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ย Hilux Champ เนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยน่ารักหล่อมากเหมาะสมกับการแต่งมาก แต่สิ่งหนึ่งที่มันเสียไปคือล้อที่มันให้มาเนี่ยมันเล็กมากนะครับ หน้ามันแคบแล้วมันหุบ เวลามองจากด้านหน้าเนี่ยทรงรถเนี่ยมันดูแปลกตานะครับ เพราะโป่งมันใหญ่ คันนี้ครับถึงแม้ลูกค้าจะเอามาใช้งาน แต่อยากอัปเกรดให้หล่อขึ้นขับขี่ดีขึ้น เดี๋ยวมาดูรายการสินค้าที่ลูกค้าท่านนี้เลือกกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มต้นที่ชุดล้อยางก่อนครับ คันนี้ครับผมแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใส่เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ เพราะว่าจะมีสเปคล้อและยางรองรับนะครับ เพราะอย่าลืมว่าแพลตฟอร์มคันนี้เนี่ยพื้นฐานเป็น ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ Revo สอง ดับเบิลยู ดี นะครับ โดยที่ล้อเนี่ยเราเลือกใช้ล้อลายแบลเล่ครับจากงาน ที เค Smart นะครับ เป็นล้อไทยกับสเปค สิบหกคูณแปด นิ้ว Offset ศูนย์ครับ สี จี เอ็ม Flat นะครับ สี Gun Metallic นะฮะ ประกบกับยาง Toyo ครับ รุ่น เอ ที สาม เบอร์ สอง สาม ห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ ยางเบอร์นี้เนี่ยจะใหญ่กว่าวงรอบเดิมค่อนข้างเยอะ ล้อเดิมจากโรงงานมาเป็น หนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบสี่ นะครับ ล้อกระทะเหล็กกับยางบรรทุกนะครับ เราอัพขึ้นไปเป็น สอง สาม ห้า เจ็ดสิบ สิบหก ซึ่ง diameter วงรอบวงยางเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องยกขึ้นด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งพื้นฐานของเจ้า แชมป์นะครับพื้นฐานคือเจ้า Revo สอง ดับเบิลยู ดี ผมมองว่ารถมันดูเตี้ยไปนิดนึงนะครับจากรูปลักษณ์นะครับหน้าตามันควรที่จะยกจัดทรงขึ้นไปสักหน่อยนะครับคันนี้เลยเราทำการยก สี่สิบ มิลครับโดยใช้ชุดยกจาก Profender ครับตัวโช้คเป็นรุ่น monotube นะครับซึ่งสามารถสไลด์กระบอกนะครับโช้คเป็น strut ปรับเกลียวนะครับผมมาพร้อมกับปีกนกปรับองศาจากซันนะครับเพื่อให้การตั้งศูนย์ได้ค่าที่เสถียรและแม่นยำนะครับในด้านท้ายครับผมใช้เป็นแหนบ Add a Leaf นะครับเพราะว่าต้องการให้ตัว Leaf Spring นะครับทำงานได้อย่างอิสระนะครับเราไม่ได้ใช้ตรงเตงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่จัดทรงตกแต่งคันนี้ออกมาแล้วเนี่ยจะหล่อลงตัวขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมต่อครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถึงเวลาส่งงานกับเจ้า Hilux Champ จัดทรงออฟโรดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมครับว่าหลังจากที่ทำการตกแต่งอัปเกรดแล้วเนี่ยหล่อลงตัวขนาดไหนนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปต้นคลิปครับว่าคันนี้เนี่ยเราเป็นล้อแบตเล่ลายแบตเล่ขอบ สิบหกคูณแปด ออฟเซ็ตศูนย์มาดูออฟเซ็ตล้อด้านข้างนิดนึงครับออฟเซ็ตล้อเนี่ย ออฟเซ็ตศูนย์เนี่ยก็จะให้ความเต็มซุ้มนะฮะก็จะล้นออกมาประมาณนี้อ่าเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมดูนะออฟเซ็ตศูนย์จะล้นอยู่ประมาณนี้ผมมองว่าออฟเซ็ตล้อที่ใส่ได้ก็คือบวก ยี่สิบ และก็ศูนย์ให้อยู่ใน range ประมาณนี้กำลังดีสำหรับคนที่ไม่ต้องการล้นเยอะมากล้นนิดหน่อยก็บวก ยี่สิบ แต่สำหรับคนให้อิ่มๆเต็มๆดุๆหน่อยก็ออฟเซ็ตศูนย์นะครับก็ถือว่าสเปคล้อลงตัวนะครับสำหรับ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ ขอบ สิบหก นะครับ ในส่วนของยางครับมาดูทรงด้านข้างได้เลยนะครับ ยางเป็น สอง สาม ห้า เจ็ดสิบ สิบหก โตโย เอ ที สาม ผมว่ายางไซส์นี้เป็นเบอร์ที่ลงตัวเพราะอะไรข้อแรกเลยคือถ้าดูดีๆยางเนี่ย match กับความสูงรถที่เรายกเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ สี่สิบ มิลนะครับไม่แน่นไปไม่เล็กไปให้ความสมบูรณ์แบบและที่สำคัญคือ Toyo เอ ที สาม เป็นยางที่ทรงยางเนี่ยสวยดุเพราะอย่าลืมแต่งรถแบบนี้อย่างน้อยยางต้องดูดุต้องดูเข้มหน่อยแต่ข้อดีคือยางเป็นผ้าใบหกชั้นนุ่มน้ำหนักเบานะครับก็ลงตัวเลยมาดูด้านข้างเพิ่มเติมหน่อยกับความสูงหน้าหลังที่เราทำการยกขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาดูทรงรถด้านข้างครับ คันนี้เราทำการยกอยู่ที่ สี่สิบ มิลนะครับจาก Profender พื้นฐานเดิมแน่นอนครับคันนี้เป็นรถทำมาเพื่อเชิงพาณิชย์สำหรับใช้งานบรรทุกนะฮะ มันก็จะมีอาการดีดเด้งเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วครับสำหรับรถแนวนี้แต่หลังจากที่เราทำการยกไปโดยใช้แหนบแอดและชุดโช้คจาก Profender นะครับเป็นรุ่น Monotube นะครับผม ตัวรถเนี่ยขับขี่สบายขึ้นแรงเต้นแรงดีดจากแหนบดีขึ้นนะครับนอกจากนอกเหนือจากความสวยงามยกรถสูงขึ้นแล้วขับขี่สบายขึ้นด้วยก็ฝากผลงานคันนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Hilux Champ นะครับหากคุณออกรถมาต้องการอัปเกรดสมรรถนะนะครับหรือตกแต่งจัดทรงเรามีสินค้ารองรับหลากหลายนะครับและรับประกันว่าเราแต่งรถของคุณออกมาเนี่ยให้ถูกแนวทางหล่อแน่นอนครับฝากคันนี้ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ